Good morning สวัสดีครับ วันนี้ เช้า นี้ ตื่นก็ไม่เช้าหรอก แต่คือว่าเฮียมี นั่งทำ modify นิดนึงนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ modify ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมนะฮะก็จะมีส่วนที่ ทำ นะใช้ตัวหุ่นของพวกซาซาบี้พวกอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆแล้วอ่ะอย่างที่บอกคือเฮียทำงานประกวดคือสายแบบ จะบอกว่า สายตาเดียวทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้วันนี้จะทำ modify พวกนี้นี่ คือกระโปรงหน้ามันคือมันมีความเรียบเกินไป ก็ไปหา เศษหรือว่าหุ่นGUNPLAที่มัน เก่าๆอะไรพวกนี้มานั่งทำเนี่ยจากขา เท้าเงี้ย มาทำให้เป็น ชุด อาวุธ นะสร้าง detail นะเดี๋ยวพวกอย่างเงี้ย ก็จะเดินลายหรือแปะพาเพจเพิ่มขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นในส่วนกระโปรง คือจริงๆแล้วอ่ะ ผมคิดว่าคนที่ modify ไม่ว่าจะเป็นตัวหุ่นสายไหนก็ดีสายตาเดียวหรือสายพวก rx78 พวกหุ่นจิมพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีในเรื่องของ detail ของร่องมันนะ แต่จริงๆเราก็ต้อง detail การออกแบบร่องเนี่ยให้มันไปในทางหุ่นเดียวกัน เพราะว่าหุ่นเนี่ยบางทีเนี่ยมันมาเป็นหุ่นแบบเนี้ย นะแล้วเสริมเติมแต่งเพิ่มอะไรขึ้นไปเนี่ย <coughs> เราต้องคำนึงถึงเรื่องของร่องลายของมันของเดิมตัวหุ่นเดิมก่อน แล้วก็ใส่ ในส่วนที่มันเรียบๆในส่วนที่เราเพิ่มขึ้นไปในส่วนหุ่นมันไม่มีเนี่ยเราก็ให้ เส้นสายหรือลายเนี่ย มันไปในทางเดียวกันอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เฮียนั่งทำ พวกขาปกติแล้วบางทีเฮีย modify เฮียจะมีหุ่น2ตัวนะอันนี้คือแบบ ไปหาซื้อมานะเป็นของดาบันเอามาทำเป็นแบบ แล้วก็มาทำในหุ่น งานแท้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คุณภาพมันต่างกันมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่องเรื่องการประกบหรือรอยต่อรอยอะไรอย่างเงี้ยมันจะของแท้มันย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะแต่คือว่าบางอย่างเรา มันมีตัวเดียวกันเราก็มา เอามาเทียบเอามาดู ในเรื่องของ โมไปแล้วมันจะดีไหมมันเสียหายหรือเราจะไม่ต้องซื้อตัวใหม่ไงคือเรายังใช้ตัวที่แบบราคาที่มันถูกลงย่อมเยาลง อะไรลงไปนะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างของซาซาบิ นะมันจะเป็นชุด funnel ข้างหลังตรงเนี้ย backpack อะเฮียก็รื้อออกมาแล้วก็ modify ตัด ให้มันเป็นอาวุธ ที่มันสั้นลงอะไรประมาณนี้นะ คือข้อดีของ การ เขาเรียกว่าอะไร modify sketch build อะไรประมาณนี้มันก็จะมี detail แล้วแต่เราชอบแต่คือว่าก็ต้องไปใน ทิศทางหุ่นที่มัน เหมือนกันเท่เหมือนกันอะไรประมาณนี้เนี่ยอย่าง ตรงเนี้ยมันเรียบเห็นไหมเราจะแปะพาเพจอะไรเพิ่มไหมแต่คือว่าเฮียใส่ detail ตรงเนี้ยเพิ่มก็พอว่าใส่ไปแล้วอะเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็ยังดูแบบ ยังอาจจะไม่เข้ากันนะ คือรีบไม่ได้ของพวกนี้พอมานั่งดูทำเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งเอ๊ะ มันจะเข้ากันไหมต้องมีเวลาเราอาจจะเจอสิ่งที่ดีไซน์ที่มันดีกว่าที่เราทำอยู่ก็ได้นะครับอย่างพวกหน้าอกแขนไหล่ในจุดของต่างๆเนี่ยเฮียจะถือว่า อาจจะ ถือว่าถนัด กว่าการทำ ไอ้พวก rx78 พวกอะไรเงี้ยคือถนัดสายตาเดียว หรือว่าชอบดีกว่ามากกว่านะแล้วก็เครื่องมือสำคัญเครื่องมือถ้าเกิดแบบเครื่องมือเรามีเครื่องมือที่มันเยอะ พร้อมที่จะทำเงี้ยเวลาเราคิดอะไรออกอ่ะมันก็จะทำได้ไงทำได้ง่ายแล้ว เราจะได้ไม่ลืมนะครับในส่วนของพวกเนี่ยไอตัว โชคเนี่ยบางทีเนี่ย แท่ง มีหลายขนาดมีทุกขนาดเข้าไว้ก็ดีนะครับผมเพราะจะบางทีเราทำโชคอันเล็กอันใหญ่อันหลายๆขนาดเนี่ยมันก็จะทำได้แต่คือของพวกนี้มันต้องใช้เวลาจินตนาการส่วนหนึ่งแล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยมันเข้ากันไหมอะไรเข้าไหมแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือไอ้พวกน้ำยาติด หรือแม้กระทั่งกาวเนี่ยอย่างเงี้ยกาวมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับผมนะฮะกาวที่มีเนื้อหรือกาวน้ำที่มันเป็น กาวเหลวใสๆนะครับหรือจะแม้จะเป็นพวก อีพ็อกซี่ ปั้น อะไรประมาณนี้คือ ถ้าเกิดจะโมหรือว่าทำพวกนี้มันเหมือนสะสมพวก อุปกรณ์เพิ่มขึ้นไปแต่ที่สำคัญครับ ลกเหมือนเดิมนะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวขอนั่งทำอีกสัก20 นาทีแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วนะฮะแล้วก็ที่ทำงานบางควันก็เอา ไอ้พวกนี้ที่เราคิดออกเนี่ยใส่ถุงใส่กระเป๋าไปนั่งเอาไปทำงานที่ออฟฟิศนะมันก็จะบางอย่างมันคิดออกไงอะไรประมาณนี้นะฮะ เนี่ยครีมตัวนี้นะเฮียบอกได้เลยว่าครีมแมดเวิร์ก นะฮะ ตัวนี้นะครับผมรหัสMH10 เนี่ยผมบอกเลยตัวนี้เป็นตัวที่แบบบางทีเราจะตัดเราจะ โมอันเนี้ยเป็นอันที่แบบมันเป็นคีมใหญ่ไงอันใหญ่นะเห็นปะถ้าปกติเราใช้คีมอันเล็ก คีมตัดอะไรเงี้ยพวก God Hand หรือคีมอะไรเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยมันอันเล็กอันเนี้ยอันใหญ่ตัดแบบโอ้โห ตัดนิ้วเนี่ยขาดอะบอกกันเลยมันอันใหญ่ดีแล้วมันคมแล้วมันมีความเรียบไงเราตัดให้มันตรงได้นะชอบมากนะของ Mad Work เนี่ยคือแบบซื้อเก็บเลยนะไปขอทั้งทำงานก่อนแล้วกันเฮียก็นั่งโม้มาตั้งนาน เตรียมของไป ออฟฟิศ bye bye เจอกันที่ร้านครับ
A few moments later.
เฮ้ยทุกคน นี่เราได้เข้ามานี่ Cybertruck Cybertruck ตัวเป็นๆนี่ให้ดูนะ นี่ เป็นอลูมิเนียมเลยอะดูดิ อันนี้เป็นพลาสติกนะล้ออันนี้เป็นล้อครอบแบบนี้ นะมีอะไรมั่งเฮ้ยจริงตื่นจริงจริงตื่นเต้นนะคือเขาไม่รู้ว่าให้จองเมื่อไหร่อะไรยังไงนี่ดูมีไฟ อันนี้เป็น กล้อง แล้วก็มีกล้อง เอ้ยไม่ใช่กล้องอันนี้เป็นเซ็นเซอร์นะเฮ้ยเจ๋งว่ะ นะนี่ ดูอันนี้นะทุกคน ดูอันนี้นะ นี่ ไอ้ นี่ เนี่ยอลูมิเนียมหนาประมาณ2มิลอะนะมิลกว่า2มิล นะเท่ว่ะ นะ ตรงเนี้ยมันเป็น ที่กดนะกดเปิดกดปิดตรงนี้นะครับผมกดเลื่อนมันเป็นยาง นะ นี่ ตรงนี้มันเหมือนอลูมิเนียมพาทุกคนมาดู Cybertruck เว้ย นะนี่ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะ กระจก อย่างแข็งไม่มีมือจับนะครับผมกดเปิดนี่มันมีฝังกล้องอยู่ตรงนี้นะอันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับผมเห็นไหมเดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูนะ โอ้โหอย่างเท่ กระจกบานหน้าโคตรใหญ่เลย เห็นนะ ด้านหน้ามีไฟแบบนี้นะรีวิวแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆนะ Cybertruck ตัวโหดๆแบบนี้นะ นี่ โอ้โห กระจก นี่มีกระจกแบบนี้ นี่เขียนว่า Object is Mirror Air Closen นะอะไรก็ไม่รู้นะอย่างเดือดอย่างเท่โคตรเท่ ดูดิ นะสเปคถ้าเป็นอเมริกันเนี่ยไฟเลี้ยวอ่ะมันจะต้องมีไฟเลี้ยว นะ ด้านข้างนะครับมันมีด้านหน้าก็จริงแต่ถ้าเกิดเป็นสเปคอเมริกาไม่ว่าเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่สมัยไหนเนี่ย มันจะต้องมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะ นี่ อย่างเท่โคตรเท่ นะคันเบ้อเร่อเลยอะนะ ถ้าเกิดแบบจะ ก้าวนะให้กะ1 2 3 4 5 6 7 9ประมาณเกือบ7 เมตรอะ ดูดิ โอ้โห นะ เป็นไง สำหรับคนที่ชื่นชอบนะ รถ เทสลาหรือ Cybertruck นะบอกได้เลยว่าอันนี้ สวยงามมากโอ้โหอยากได้เลยว่ะ ยังเดือดครับผมยังเดือดนะโอ้โห Cybertruck ผมซื้อ Cybertruck ครับ <laughs> หยอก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  นะเท่ดีอ่ะไปดีกว่านะถ้าใครชื่นชอบเทสลามาดูตัวจริงได้ที่ เซ็นทรัลอีสต์วิวนะเห็นเฮียเข้ามานี่ดูล้ออยากรู้ว่าล้อเท่าไหร่นะครับผม นะครับ นี่ ขอบ20นะ65ขอบ20 285โอ้โหยังเดือด ไปดีกว่านะ ถ้าใครชื่นชอบก็ลองมาดูตัวจริงๆตัวเป็นมีโมเดล Y ด้วยนะ ไปดีกว่าเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
2 hours later.
ทำงานครับผมนะ test บินเครื่องนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้หน้าฝนนะลูกค้า ก็ค่อนข้างเยอะนะครับตกน้ำบ้างอะไรบ้างอันนี้ตัวโดนตัวประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับผมนะ test บินนิดหน่อยนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ใช้งานได้ปกติ นะ จัดการได้เรียบร้อย หัว พอแล้วนะ วันหนึ่ง test หลายตัว เยอะแยะมากมายอ่ะเอาไป <laughs> เก็บให้หน่อย ไป ไปไหนมา ไปไหนมา แหม อยู่กันน้าแมนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้าแมนเก็บของเล่นอะไรบ้างเนี่ย
เก็บของเล่นอะไรบ้าง เก็บทุกอย่างที่เราตอนเด็กเราไม่เคยมี
รถต้องมีแน่
มี มอไซค์
มอไซค์
รถยนต์
รถยนต์
รถบางอย่าง
บางอย่าง ไอ้ที่มีล้อเอาหมด
เอาหมดเครื่องบิน
เฮ้ยมีพารามอเตอร์ด้วยนี่
พารามอเตอร์ด้วย
ตอนนี้กำลังอินพารามอเตอร์ใช่ไหม
ใช่ เพิ่งเสียกับพารามอเตอร์ไปอีก56,000
แต่อย่าถามว่าก่อนหน้านี้
ไม่ไม่ไม่ที่เสียนี่รู้ป่ะอะไร
อะไร
เอามือถือไปทิ้ง
อ๋อ
iPhone 15 Pro Max
หล่น
ถ่ายอยู่เสร็จจะเก็บ ร่วงลงน้ำ
ล่วงจากกี่หมื่นฟิต
สูงประมาณแค่500 เมตรอ่ะ
500 เมตรเฮ้ยแต่จริงๆแล้วพวกโมเดลอ่ะเก็บไหม
เก็บ เป็น เป็นหลายแบบหลายแบบเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางพวกไอรอนแมน
ฮอตทอย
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 รถยนต์
รถยนต์
สเกล รถสเกล
แต่
รถบังคับ
รถบังคับแต่ฮอตวิวนี่มีหนักเหมือนกันนะ
ก็นิดนึง
เพราะว่าเก็บมาเรื่อยๆใช่ไหมจริงๆแล้วมัน200
นิดนึง นิดนึง
100 200แต่คือไอ้พวกเนี้ยมันเก็บได้ตั้งแต่เราวัยรุ่นจนถึงแก่
ก็อยากจะบอกถ้าขายก็ซื้อรถได้อะ
เยอะจริงเต็มกำแพงเลยนะ
เอ
แต่บางทีไม่ได้โชว์ก็มี
อ มีเยอะ
อ่า
เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ออกมาจากไอ้ที่เก็บไง
เออบางคนก็เก็บใส่อยู่ในแพ็คอ่ะ
แต่ เคยมีเรื่องฮาเรื่องหนึ่งเลยนะ
อ่า
เรื่องตลกไปสนามสปาฟองโกชองที่เบลเยียม เราก็เห็นโมเดลเฮ้ย1:64 ลายนี้เป็น
เออ เออ
limited ขายที่สนามเท่านั้น
เออ
42 ยูโร เฮ้ย ถูกนี่หว่า
เออ
สเกล 164 ถูกไหม42 ยูโร คูณ 45 บาท
ก็ไม่ถูกนะ
ไอเราก็ โอ้ยคว้ามา 20กว่าคัน
ชิบหาย
ไม่เท่าไหร่ พอเช็คบิลเห็นยอดมาโอ้แทบหงายหลัง
แต่คือว่าสเกลของยุโรปอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ที่หงายหลังเพราะอะไรวะมันมี146 ยูโร
อ๋อคิดไม่เห็นเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งมันจางๆไอ้เหี้ยฝรั่งคนคิดเงินบอกโอ้โหนี่แม่งสุลต่านที่ไหนมา
<laughs> สุลต่านสุลต่าน
20 กว่าคัน สุดท้ายคัดออกครึ่งหนึ่งเหลือ10คันบอกโอเคโอเคนี่บอกอยากได้ limited
แต่พวกสเกลพวกฝั่งยุโรปแม่งเหมือนจริงนะ
ใช่ใช่ detail เป๊ะมาก อย่างที่เก็บอีกคันหนึ่งก็1ต่อเท่าไหร่วะ มันมีหลายไซส์จนจำไม่ได้ละ มี1ต่อ18
เออ
แพงก็มี แต่ตอนแรกจะไปตอนที่ไปดูไบอะอยากได้พวงมาลัยเฟอร์รารี่ที่เป็นโมเดล
เออ เออเออ
เขาบอกว่าเติมศูนย์หลังตัวหนึ่งเงินดูไบ
เป็นเท่าไหร่
มันเขียนอยู่ที่18,000
ก็เป็นแสนกว่าบาท
180,000
เฮ้ยแต่มันมีโมเดลบางคนชอบนะบางทีอะเคยเห็นโมเดลมัน
โมเดล
NASCAR ป่ะ
อ่า
สวยนะ
สวย
สวยมากเลยแต่คือแบบบางทีมันก็แบบหาไม่ค่อยมี
จริงๆอ่ะเคยอยากไปถ่ายโมเดลเพื่อนคนหนึ่ง รถเฟอร์รารี่1ต่อเท่าไหร่วะ ประมาณเนี้ย
เออ
ไซส์มานี้เปิดได้หมดแล้วเหมือนจริงหมดเลย คันละ600,000กว่าบาท
มันมีของอันหนึ่งผมเคยเห็นของเคียวโชพี่เฮงน่าจะมี
อ่า
คือมันจะเป็นขายเป็นกล่องกล่องเล็กๆอ่ะเคยเห็นไหม
อ๋อเห็นเห็นเห็น
แต่คือว่ามันไม่ได้ขายมันทั้งคันไง
อ่าฮะ
สมมติว่ามีอยู่ประมาณ50กล่องเราซื้อมามันเหมือนแบบเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งมันออกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมันก็มีแค่กันชนอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็ซื้อเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนั้นแหละ
เออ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  ผมเห็นบนห้องวันนั้นขึ้นไปบนห้องห้องนั่งดูหนัง
เออ
ผมไม่นั่งดูบอกโหพี่เฮงกว่าจะเก็บครบแต่ละชิ้นอ่ะ กว่าจะได้เป็นหนึ่งคันนะ
เออ ใช่
ต้องเป็นหนังสือด้วย
ใช่
บอกเลยนะ หมดเยอะ
โอ้โหคนนี้เขาหมดเยอะอะ
อืมแต่ผมยังไม่หมดกับกันดั้มแค่นั้นเอง
ดีแล้ว
ผมจะไปหมดกับพวกอะตอมบอย
เออ
รถยนต์เครื่องบิน
เอาทุกอย่างไม่ได้เหมือนกันนะ
โอ้โหไม่ไหว เคยคิดแล้วนะว่าถ้าเอาแค่สเกลเครื่องบิน1:144กับ100ต่อ1:140อะ
อ่า
แล้วก็เป็นเครื่องบินเหล็กเนี่ย
อ่า
เห็นใช่ไหมสเกลอะที่มีสนามบิน ที่บ้านมีโต๊ะยาว2 เมตรครึ่งกว้างเมตร 80
เออเออ
เต็มสนามเลย ตรงนั้นก็หมด
และไอ้พวกนี้อีกนะเครื่องบินไอ้เครื่องบินที่เป็นเครื่องบินพาณิชย์อะ
โดยสารนี่ไงเนี่ย โดนหนักเลยจุกเลย ลำหนึ่ง4,000 3,000 4,000 3,000
ลายมันก็สวยๆทั้งนั้นนะ
ใช่ส่วนใหญ่เป็น การบินไทย
เออ
นกแอร์สิงคโปร์แอร์ไลน์อะไรที่อยู่ในเอเชียแล้วมี เก็บ
กราฟิกสวยๆอ่ะ
แล้วก็เก็บอัลเตอร์นอฟที่พังมาแล้วที่โดนถล่มไปแล้ว
เออ
เก็บไว้ลำหนึ่งมี กาแล็กซี่
พวกเครื่องบินรัสเซียก็แปลกๆเยอะนะเครื่องบินรบอ่ะ
ใช่ บอกเลยนะว่าใครเล่นโมเดลเครื่องบินเนี่ยจุก อีกอันนึงไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่นรถไฟ
ทุกอย่าง รถไฟหนัก ต้องทำจำลองอ่ะ
เพื่อนหมด เพื่อนหมดเพื่อนเจาะตอนแรกก็มีห้อง แบบห้องปกตินะห้องนั่งเล่น
เออเออ
ก็วางรางที่พื้น
เออ
ทะลุห้องนอนเจาะรูห้องนอนเป็นอุโมงค์ทะลุห้องนอน
เออ
วิ่งรอบ ทุกวันนี้ได้ข่าวว่าตรงนั้นหมดหลายล้านแล้ว
รถไฟนี่แม่งทั้งแบบ
หลายล้าน
ไดโอรามาด้วยแล้วก็สเกลมันเหมือนจริงด้วย
ชุดไฟอีกราง
สมัยก่อนเหมือนเคยเห็นตอนเด็กเซ็นทรัลลาดพร้าว10 กว่าปีมีร้านขายนะ
ใช่ใช่ทุกวันนี้อยู่ฟอร์จูน
เออ
ข้างล่างใต้ดิน ผมจะไปซื้อโมเดลคนมาเก็บ
เหลือๆทั้งนั้น โอ้
เยอะเยอะเยอะ
นี่แหละครับ สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรของเล่นผู้ชาย ของเล่นหรือว่าพวก hobby อ่ะส่วนหนึ่งนะและไหนจะพวกรถยนต์ถ้าเกิดมีกำลังงี้ไง
figure น้อยเคยเห็นใช่ไหม
figure น้อย
ที่เขาหล่อไอ้ที่เขาปริ้น 3D ขึ้นมาเนี่ยที่เป็นรูปนักแข่งรถนู่นนี่
เออ
ผมหล่อของผมเองเลย
เออ
แล้วก็เป็นเงิน8ตัว
เออ
เป็น ทองคำแท้1ตัว ตัวเราเกือบ20,000แม้กระทั่ง
เออ นี่
<coughs> ถ้าทำอะไรก็ทำเองเนี่ย
ไปทุกวงการไม่ได้จริงๆไง
นี่อันนี้กล่องเพลง
อะไรอะอะไร
กล่องเพลงที่ผมร้อง
อะไร
คือเป็นกล่องเพลง เป็นท่อนฮุกของเพลงผิด
อ๋อ เฮ้ยนี่ มีลายเซ็นด้วยอันนี้ทำขายเหรอ
มี10ใบในโลก
เออ
แต่พอดีคนเจ้าของเขามาขอซื้อ1ใบ
อ่า
ตอนนี้ก็เหลือเท่ากับ ตอนนี้แจกจ่ายไปเหลือประมาณ3ใบ
อืมเก็บไว้เก็บไว้นี่เดี๋ยวมันจะมีมูลค่า
ใช่
นะ
ตอนนี้ถ้าตายปุ๊บแพงเลย
<laughs> นั่นแหละคิดถึงตอนนั้นนั่นแหละ
<laughs> เอาตรงบอกเลยว่าบางคนบอกโอ๊ยแก่ขนาดนี้ยังเล่นของเล่น ถ้ามันทำให้เรามีพลังเดินต่อไปซื้อไปเถอะ
<laughs> จริง
ถ้าเรามีกำลังซื้อ มีกำลังที่จะ หาเงินเพื่อมาซื้อแล้วก็ไม่ลำบากแบ่ง
เติมเติมเต็ม
ให้เป็น
บางคนผมเจอคำพูดหนึ่งเขาบอกว่า อย่ามัวแต่หาความร่ำรวย
อืม อ่า
แวะหาความสุขเล็กๆน้อยๆกับของเล่น
ถูก
บ้างก็ดี
บางทีเราซื้อของเล่นเรายังได้ดูนะแต่อย่าไปโกหกพ่อแม่เลยนะ
อืม อืม
ผมซื้อเครื่องบิน <laughs> โมเดลจ้างเขาต่อไอ้ลำหนึ่งประมาณ 3,000
อืม
แต่ค่าทำสีหนัก
โอ้อันนั้นหนัก
ค่าทำสี10,000
นั่นแหละ
เรานึกสภาพผมจอดเป็น10ลำอ่ะ แล้วพ่อบอกว่าโตแล้วพ่อมาจากต่างจังหวัดเขามาหาลูกเห็น
อ่า
เขานึกว่าเราก็ไปเมืองนอก
อ่า
เราก็วางอย่างดีเลยพ่อก็บอกว่ามันทำไมจับแล้วมันอ่อนแออย่างเงี้ย
อ่าอ่า
คงไม่กี่ตังค์เอาไปแจกเด็ก
ปัดโธ่เนี่ยเราเห็นในมีมต่างประเทศที่เป็นอย่างเงี้ยพาเด็กพาหลานมาบ้านสุดท้าย
อ่ะหลานเอาไปหมดเลย
นี่แหละครับผม
<laughs> แล้วพ่อก็ถามว่าแพงไหม ไม่แพงครับ
พอถึงตอนแล้วไม่กล้าพูดแล้ว
ไม่กล้าพูดถ้าตกลำหนึ่งก็10,000 กว่าบาท
นี่แหละครับผม
อืม
บอกเลยไปทุกวงการไม่ได้จริงแต่คนนี้ไปหลายวงการเหลือเกิน
ใช่ เศร้า
มอไซค์มีอะไรอัปเดตไหมช่วงนี้
ก็ รอรถคันใหม่
อ่า
ใกล้ๆละ
ใกล้ๆแล้ว
ซื้อเพิ่มอีก2 คัน
ขับอะไรเยอะแยะ นะแต่แล้วแต่คนชอบ
อืม
เดี๋ยวตายไปก็เอาไปไม่ได้
ผมบอกเลยนะเพื่อนผมเนี่ย มีเงินเป็นร้อยล้านแต่ไม่ได้ใช้ป่านตอนนี้อยู่กับพระเจ้าไปแล้ว
อ่า จริงๆแล้วมาร้องไห้บอกว่ารู้งี้กูต้องใช้
หลายคนที่แบบไม่ได้มีเงินหาเงินได้แต่ไม่ได้ใช้เอาผมพูดตรงๆนะครับไม่ได้ใช้เนี่ยเพราะอะไรปะมัวแต่เสียดายเราควรจะแบ่งเงิน
อืม
ที่ดูแลตัวเราแบ่งเงินที่จะใช้จ่ายแบ่งเงินที่อยากได้เติมเต็ม
อืม
ถ้ามันยังไม่พอก็เก็บสะสมเราค่อยซื้อ
จริง
อืม
แวะซื้อไปเล็กๆน้อยๆเติมเต็มมันไม่มันเหนื่อยตายเลย
ใช่
มันไม่มีความสุขอะ
บางทีนะเหนื่อยๆจากงานแล้วมานั่งดูโมเดลเนี่ยโคตรมีความสุขเลย
แค่นี้ก็พอแล้ว
ใช่
มีห้องเก็บโมเดลเล็กๆน้อยๆคือบางทีไม่จำเป็นต้องมีเยอะๆเหมือนคนอื่นเขาแต่แค่เรามีเพื่อเออว่ะ
ใช่
หลับสบายพรุ่งนี้ไปหาเงินใหม่
เออถูก
อะไรประมาณนี้
แค่นั้นแหละ
นะขอบคุณนะแมนสำหรับข้อคิดดีๆสำหรับคนที่อยากได้โมเดล
ครับ
สวัสดีครับ <laughs>